ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
เฮ้ยทำไงดีอะของขายไม่ค่อยได้เลย
ถ้าเราเน้นเจาะเฉพาะกลุ่มคนที่สนใจ มันก็น่าจะมีคนมาซื้อนะ
พูดอะไรเพ้อเจ้อ ใครจะมาซื้อแกง่ายๆแบบนั้น หน้าร้านยังขายไม่ได้เลย
ทำไมยังไม่มีคนมาซื้ออีกนะ
ไร้สาระ
อ๋อ รู้แล้ว
เราไม่ใช่คนดัง ใครมาซื้อเรา
แม่ แม่
สั่งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน ฉันเติบโตมากับเทคโนโลยี ความต่างวัยตรงนี้คือการนำพาไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ
เฮ้ยทำไงดีอะของขายไม่ค่อยได้เลย
งั้นเอาแบบนี้ไหมแม่ กายเห็นเขาทำกันในเน็ตอะ แม่ก็โพสต์เก็บของลงในเน็ตดิ ถ้ามีคนมาเห็นอะแม่ก็ได้ลูกค้าเพิ่มด้วยนะ
ใครจะมาซื้อแกง่ายๆแบบนั้น หน้าร้านยังขายไม่ได้เลย ในเน็ตไม่มีคนซื้อหรอก มันไม่ได้ง่ายเหมือนเกมที่แกเล่นนะ
แต่แม่ก็น่าจะลองก่อนไม่ใช่เหรอ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่
ไร้สาระ แม่อาบน้ำร้อนมาก่อน เราไม่ใช่คนดัง ใครมาซื้อเรา
แต่แม่
พอพอพอเลิกพูดเลิกพูด ไปจัดของต่อดีกว่า พูดอะไรเพ้อเจ้อ
ผมพยายามที่จะช่วยแม่ในการขายของ แต่ก็มักได้คำพูดในเรื่องของความต่างของอายุ และบอกว่าผมช่วยอะไรเขาไม่ได้ <sighs> โพสต์ก็ดังแล้ว ถ้าเป็นไวรัลต่างหาก ทำไมยังไม่มีคนมาซื้ออีกนะ เฮ้ย ไอเทมที่เคยลงขายไว้มีคนมาซื้อแล้วนี่หว่า อ๋อ รู้แล้ว ถ้าเราเน้นเจาะเฉพาะกลุ่มคนที่สนใจ มันก็น่าจะมีคนมาซื้อนะ แม่ แม่
อะไรกาย เสียงดังเอะอะเชียว
มีลูกค้าสั่งซื้อหมี่โคราชของแม่อะเยอะเลยด้วยนะ นี่ไง มีออเดอร์ใหญ่ด้วยเนี่ย
แกโดนหลอกแล้วมั้ง
แต่แม่เขาโอนเงินมาแล้วนะ นี่ไงเพิ่งโอนมาเมื่อกี้เลยเนี่ย
ใครจะมาสั่งของตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้น ไหนดูสิ
งั้นแม่คุยกับเขาเลยดีกว่านะ เขาโทรมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ สั่งเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งจริงด้วยกาย โอ้ยที่โอนเงินใช่ไหมโอ้ยสั่งเยอะมากเลยอะ
ใช่ครับแม่
เฮ้ยเก่งนะเนี่ยเราอะ ค่ะ ได้รับของครบเรียบร้อยนะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ขอโทษกายด้วยนะลูก ที่เคยว่าเคยดูถูกความคิดดีๆของลูกนะ และต่อไปนี้ แม่จะรับฟังกายมากขึ้น
ผมก็ต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับ บางครั้งผมอาจจะทำตัวไม่น่ารักกับแม่ไปบ้าง แต่ครั้งนี้ผมอยากจะช่วยบ้านเราจริงๆครับ ผมเชื่อว่าผมทำได้
จ้ะ แม่ก็ขอบใจกายด้วยนะ
ครับ
จริงๆแล้วแม่ไม่น่าตัดสินลูกด้วยเรื่องแค่นี้เลย การที่ลูกเล่นเกมมันก็เปิดโลกให้แม่ เล่นเกมออนไลน์แนะนำแม่ขายออนไลน์เปิดประสบการณ์การขายด้วย มีประโยชน์เหมือนกันนะเกมเนี่ยฮะ <laughs> แม่จะถามหน่อยไอ้สติกเกอร์ตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย แม่ทำได้ไหม
ความต่างวัยทำให้เราไปเจออะไรใหม่ๆ ต่างวัยที่ลงตัวค่ะ